ถ้ามารู้เท่าทันในเรื่องว่า เราทุกข์ แล้วเรามีปัญหาอยู่เนี่ยมันเพราะอะไร มันเพราะอะไร <coughs> แล้วก็มาดูเหตุนะ อ๋อเพราะอะไรนี่เอง ถ้ามีไม่มีอะไรมันจะไม่มีอะไร อะไรอาวรณ์ มันถึงเกิดอะไรอะไร อะไรแล้วก็อะไร เพราะอะไรมันถึงอะไร เพราะอะไรมันถึงอะไร เพราะมันอะไรสิ่งที่ไม่มีร่องรอยที่ตามหาเจอ มันถึงอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่ไม่มีรอย คำว่ารอยนะที่นี้แต่ก่อนนี่รถมันเป็นถนนนะถนนลูกรังถนนดินเนี่ยมันมีรอยรอยรถไปก็มีรอยรอยวัวรอยควายมันก็มีรอย รอยคนเดินไปตามไร่ตามนามันก็มีรอยอยู่ แต่ถนนปัจจุบันมันไม่มีรอย แต่ทำไมคนอาลัย ยังอาลัยอาวรณ์ต้องไปมาหาสู่ยึดถือหวงห่วงกันอยู่อย่างนี้เพราะไม่มีรอย เดี๋ยวนี้เราเคยเห็นรถมีรอยไหม ที่ถนนมีรอยไหม ที่วิ่งไปกี่คันวันหนึ่งมีรอยไหม นั่นแหละ เรามีปัญหาตรงสิ่งที่ไม่มีรอยนั่นแหละ เช่นเราเคยจำได้ไหม จำคนที่เราเกลียดขี้หน้ามันที่เรารัก แล้วจำมีรอยไหม รอยเดินมีไหม รอยรูปก็ไม่มีรอยเสียงก็ไม่มีแต่ทำไมมันมีรอยล่ะ เนี่ยมันอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่ไม่มีร่องรอย ก็คือว่างเปล่าแหละแต่มันไปไปยึดเอาเนี่ยเห็นไหมเสียงนกมันไม่มีรอยแม้ในอากาศ แต่ถ้ามีเสียง แล้วมันก็หายสลายไปใช่ไหม เสียงอาจารย์ก็เหมือนกันถ้าเราดูอย่างนี้จะเห็นว่าธรรมะอยู่ตรงนี้ ธรรมะเมื่อดูว่าอ๋อทั้งหลายมันหลงเข้าใจว่ามีตนมีตัวมีแก่นมันมีรอยที่จริงไม่มี เสียงในอากาศไม่มีรอย รอยเท้าในอากาศไม่มีรอย สิ่งที่ไม่มีรอยแต่คนอาลัยและเป็นทุกข์ก็ของที่ไม่มีนั่นแหละคนเป็นทุกข์ ทำไมถึงเป็นทุกข์เพราะทุกข์มันไม่มี ไม่มีในสิ่งที่เราอยากได้ที่เราชอบเราเจอแต่สิ่งที่ไม่อยากได้แต่ชอบก็อะไรอาวรณ์ในสิ่งที่ชอบที่อยากได้ ต้องอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่อยากได้ ไอ้สิ่งที่อยู่เราไม่ชอบ มันเป็นทุกข์ ก็อะไรอาวรณ์ในสิ่งที่อยากได้ที่มันไปแล้วมันหายไปแล้วความจำที่หายไปแล้วความรู้ที่หายไปแล้วไอ้ความรู้นี่ก็มีไม่มีรอย อย่างเรารู้ไหม มานี่ทุกคนมีความรู้ไหม มีรู้ไหมที่นั่งอยู่นี่มีรู้ไหมมามีรู้ไหมว่าอาจารย์มามีรู้ไหมอาจารย์มีรอยไหม อาจารย์ผันมาก็ไม่ไปก็ไม่มีรอยอยู่ก็ไม่มีรอย แล้วพูดก็ไม่มีรอยไปแล้ว เสียงอาจารย์ก็ไม่มีรอยตัวพอขยับตัวปุ๊บก็หายไปแล้วตัวนี้ รอยไม่มีไม่มีรอยปรากฏแต่อะไรอาวรณ์ คนที่เรารัก มีรอยอาลัยเหลืออยู่ แต่ไม่มีตัว ตัวหายไปหมดแล้วเหลือรอยอาลัยที่จำได้ นี่แหละที่ที่เราห่วงมันห่วงมันทุกข์มันยึดอยู่เนี่ย แม้แต่คำว่าเราเราพอหลับตาปุ๊บนี่นะ มันนึกถึงไม่เห็นว่าหน้าตาตัวเราเราเป็นไงมีแต่รอยว่าหน้าเราเป็นอย่างนี้ตาเราเป็นอย่างนี้แล้วเราก็นึกว่าเอ๊ะตอนเราหนุ่มสาวทำไมเราไม่แก่อย่างนี้เราไม่เฒ่าอย่างนี้ไม่เหี่ยวไม่ย่นอย่างนี้ ไม่หย่อนยานอย่างนี้ตอนเป็นเด็กทำไมแปลว่ารอยอะไรมันจะไปอยู่เห็นไหมภาพไหนคือภาพจริงๆที่เรามี ที่ว่าคำว่าเราเราเนี่ยภาพไหนคือภาพจริงลองหลับตาดูจะนึก ภาพไหนคือภาพที่เราที่แท้จริง ภาพตอนเป็นเด็กเหรอ ตอนเป็นสาวเหรอ ตอนเป็นกลางคนนี้เหรอ หรือตอนเฒ่าแก่นี่เหรอไหนภาพไหนคือของแท้ คือภาพอะไรเนี่ยมันอะไรตอนเป็นเด็กมันก็นึกอะไรอาวรณ์ความเป็นเด็กเป็นหนุ่มสาวก็นึกอะไรอาวรณ์ความเป็นหนุ่มสาวแล้วก็นึกถึงคนอื่นก่อนไอ้นี่นี่พูดถึงตัวเองนะไอ้ที่ว่ามีมีเรานี่ก็ยังหารอยอะไรไม่ได้แล้วมันคืออะไรคือเราที่แท้จริง เมื่ออาจารย์ผันที่แท้จริงเนี่ยมันคือตรงไหน ดูตัวมันดิ ไม่รู้ ตอนนั้นมันก็เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวนี้มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย แปลว่ารอยจริงๆมันไม่มีร่องรอยของรูปมันก็ยังไม่ปรากฏว่าอันไหนเป็นภาพที่ชัดว่าเป็นเรา แต่ด้วยความเข้าใจผิดจึงเข้าใจว่าเราคืออันนี้ไปยืนยันเลยไปยึดถือด้วยไปยืนยันด้วยจึงหลงรอยอะไรที่ไม่มีตัวตนอยู่จริง ความจำก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงความรู้ก็มีตัวตนอยู่จริงรูปก็ยังไม่มีตัวตนอยู่จริงเสียงก็ไม่มีตัวตนอยู่แต่มันลอยอะไรเขาว่าเราเหมือนเสียงนกอ่ะทำไมเสียงนกเราถึงไม่โกรธ เพราะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เห็นไหมไม่มีอะไร แต่ถ้าไปอะไรอาวรณ์มันด่าเราทำไมมันว่าแล้วทำไมมันติดเราทำไมเราดีแล้วอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันจะติดรอยอะไรเลยอย่างแม่ชีเย็นเนี่ย มันเป็นแม่ชีเมื่อก่อนนี่เป็นลูกน้องใหญ่ลูกน้องใหญ่ทอมาใหม่ๆมาเป็นเด็ก อยู่โรงครัวเห็นไหมไหนคือแม่ชีเย็นที่แท้จริง ตอนอยู่บ้านก็เป็นเด็กบ้านนอก เห็นไหม คราวนี้อันไหนอะไรชีเย็นอ่ะ คือมาอะไรตอนนี้ก็มาอะไรเป็นไม่หัวหน้าไม่ชีเว้ยต้องนั่งใหญ่เว้ยตอนเป็นผู้นำเขาเว้ย ต้องนั่งให้มันเคร่งเว้ยคนจะได้นับถือเว้ยมันอะไรอาวรณ์และตัวไหนเลยคือแท้ ที่ผ่านมาแล้วมันคือตัวไหนที่แท้เดี๋ยวแม่ชีเนี่ยเห็นไหมแม่ชีสมหมาย ไหนอะไรอาวรณ์ไหมแม่ชีสมหมายแม่ชี ยุงเห็นไหมไหนภาพอันไหนที่ตอนเป็นเจ้าแม่ที่กลางอยู่หายไปไหนหมด แปลว่ารอยไหนมันคือรอยที่แท้ ร่องรอยอันไหนคือของแท้ของจริงไม่มีเลย เขาสอนเราอยู่เขาไม่ได้หลอกเราแต่เราไม่เคยดูเอาไปเป็นครู อาจารย์ทองเคยใหญ่เคยเป็นเจ้าว่าเดี๋ยวนี้ไปละ เคยหวงเคยห่วงเคยมีตำแหน่งเอาลูกหลานเข้ามาอยู่ในวัดนู่นนี่นั่นตำแหน่งนู่นนี่นี่เขาให้หมดแล้วรุ่นเขาเขาเอาคนเขามาหมด แปลว่าอะไรอาวรณ์อะไร และอะไรที่เป็นของท่านที่เข้ามาเห็นไหมแม่ชี ดูเขาแล้วก็มาดูเรา ไหนล่ะคือแม่ชีเย็นที่แท้จริงมันอะไรอะไร จะไปทำมาดีเด่นเดให้เขายึดถืออะไรอีกเหล่ามันไม่มี เป็นเพียงสัญญาหรือรูปที่เขาจำได้เท่านั้นเองรูปนี้มันก็จะแตกจะดับอยู่ตาก็จะแตกจะดับ หูมันก็จะแตกจะดับผมหัวเหือมแต่หนังเหนิงเหี่ยวย่นจะแตกจะดับมาแล้วไหนล่ะคือแม่ชี และอะไรอาวรณ์อะไรแม่แม่ชีนงเคยยึดเคยถือตอนเป็นสาวเหมือนเพชรชลาชาวราชไม่เหมือนภาพเดี๋ยวนี้เป็นไงแม่ชี เดี๋ยวจ๋าเห็นไหมเดี๋ยวนี้ ชีลาดเจียวลาดใช่ไหมแม่ชี ไหนล่ะคือภาพที่แท้จริงของแม่ชีนงนะ ดูเขาแล้วก็มาดูแล้วเฮ้ย แล้วมายึดมาถืออะไรลอยอะไรอาวรณ์อะไรในสิ่งที่ไม่มี มันไม่มีแก่นสารอยู่จริงในรูปไม่มีแก่นสารอยู่จริงในความจำไม่มีแก่นสารอยู่จริงในความรู้ไม่มีแก่นสารอยู่จริงในสุข ไอ้ว่า ตอนอยู่กับเขามีสุขเวทนาใช่ไหมผัสสะ เมือกปลาไหล ติดตุ่ม กลิ่นนั้นรสนั้น อะไรอาวรณ์ไหมอะไรอาวรณ์นั่นแหละที่เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ในรอยอะไรเมือกนั่นแหละ เห็นไหมมันติดตรงนั้น แล้วมันมีอยู่จริงเหรอ กลิ่นมันก็หายไปแล้วไม่ใช่ไอ้ว่ากลิ่นหายยังปลาไหล หายไปแล้ว เมือกมันหายยังหายไปแล้ว แล้วใครไปอะไรล่ะไอ้บ้า มีไอ้บ้าตัวหนึ่ง มันว่ามันรู้ใช่ไหม แล้วมันว่ามันจำได้ใช่ไหมมันว่าเวทนาเสียวนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วเวทนาตอนนี้อยู่ไหมเยาวะ มันก็ไม่อยู่แปลว่ามันอะไรอาวรณ์คนทุกคนก็เช่นเดียวกันมันอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่ไม่มี มันของว่างเปล่าแต่มันไม่มีร่องรอยแล้วหรอกมันหารอยได้ไหมเยาวะว่ารอยตรงนั้นตรงนี้จำได้ไหมรอยเขานะว่าเห็นไหมเห็นรอยตีนมันไหมวะ แล้วทำไมมันอะไรอาวรณ์อ่ะ มันอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่ไม่มีรอย ไม่มีร่องรอยน่ะ แต่คนก็ยังอะไรรักอะไรหลงอะไรหวงอะไรห่วงอะไรอาวรณ์ แล้วไหนล่ะคือของแท้ไม่มี ของแท้ที่จะเดินทางอยู่ตลอดเวลานี่ที่ได้ยินอาจารย์คือรู้ใช่ไหม รู้แล้วก็จำเสียงอาจารย์ได้ แล้วก็พอใจว่าอาจารย์พูดพอไม่พอใจอาจารย์พูดใช่ไหมเวทนา เสียงอาจารย์เป็นรูปกระทบหูแล้วไปสลายตัวอยู่ตลอดเวลา เห็นอย่างนี้ก็เลยเห็นโอ้ธรรมทั้งหลายมีความเสื่อมไปสิ้นไปธรรมดาไม่อะไรอาวรณ์เพราะมันไม่มีรอยอยู่จริงเลยไม่มีตัวตนอยู่จริงเลยในว่าจริงๆตัวน่ะ ถ้าว่าจริง ทำไมตัวนี้เริ่มแก่เริ่มเฒ่าเริ่มเหี่ยวเริ่มย่นแล้วล่ะ อะไรที่ว่าเคยเต่งเคยตึงมันย่นไปหมดเหี่ยวไปหมดยานไปหมดแล้วล่ะไหนว่ามันของจริงอ่ะ ไหนอ่ะ ตัวไหนมันของแท้แท้ มันก็อะไรอาวรณ์มึงตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวดีอย่างนั้นอย่างนั้นนั่นมันอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่มีมีอยู่จริง มันก็เอาภาพเก่ามาดูเลยนี่ไงตอนฉันเป็นสาวเป็นงี้งี้มันก็เพียงภาพแค่นั้นภาพที่ลวงโลก แต่ไม่มีตัวตนอยู่จริง ไม่มีรอยอยู่ร่องรอยอะไรเหลือเลยเหลือแต่ภาพ ภาพก็ไม่ใช่ของจริง ตัวมันเหมือนเราไปเจอช้างในป่าหรือเจอเสือรอยมันเนี่ย อู้รอยมันรอยมันไม่ไม่มันก็กลัวรอยไงอาจารย์ไปไปเจอช้างมาเดินไป ในเขาใหญ่เนี่ยรอยเต็มไปหมด ก็เห็นแต่รอยมันน่ะ ช้างยังมีรอยขี้รอยเยี่ยวรอยที่มันถูรอยมันเอางาแทงต้นไม้แต่คนเราเนี่ยไอ้ว่า เรามันเอางาแทงต้นไม้แกน่ะยังจำได้ไหมรอยไหน มีถลอกปอกเปิกไม่รอยก็ไม่เห็นมีรอยเลยแล้วถ้ามันจำอ่ะ มันจำรอยอะไร จำสิ่งที่ไม่มีร่องรอยจำเสเวทนานั่นแหละ จำสุขเวทนาได้แล้วเวทนานั้น มันไปยัง ไปแล้วมันอะไรอาวรณ์ในสุขเวทนานั้นไอ้เวทนาไหนที่มนุษย์จำได้มันจะฝังใจ แล้วฝังไว้เนี่ยฝังไว้ที่เวทนานะตาเวทนาทุกขาเวทนาจำแล้วเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์ แล้วจำไว้ทำพ่อทำแม่เหรอ มันว่าดีก็อยู่เปล่าๆอยู่เฉยๆมันจำอะไรไม่เอาของเก่ามาจำเล่นจำสุขอันเก่าจำทุกข์อันเก่าที่เขาทำให้เราสุข เคลิ้มนั่งยิ้มคนเดียวพอเขาทำให้เราทุกข์หน้างอง่ำอยู่คนเดียว แล้วมันเอามากินคนเดียวมันเอารอยอะไรมาขยำเล่นมันเอาขี้ในส้วมมาขยำเล่นยังมียังมีกากยังมีต่อน แต่รอยสัญญาจำได้ไม่มีเลย ไอ้ในส้วมมันยังมีกากมีต่อนมีชิ้นเอามามีน้ำมีกลิ่น แต่สัญญาที่จำได้ไม่มีเลยเสือกเอามาทำอ่ะ ทำไมโง่งั้นน่ะ ใครโง่ ผู้รู้ผู้ดูผู้จำโง่ ทำไมถึงโง่ เพราะเข้าใจว่า ฉันจำได้แท้ๆของจริงแท้ๆมันก็จะยืนยันแหละแล้วยืนยันคราวนี้ก็นั่งยันนอนยันยืนยันถือยันยึดยันแบกยัน แล้วก็ยันไว้เลยคราวนี้ยันกันผีผีก็ออกไม่ได้คราวนี้ ผ้ายันคือยึด ผ้ายันคือยึดเอาตะปูตอกตรึงไว้ ตรึงไว้เลยสี่ไอ้ห้าตัวมันนะ ตรึงไว้ที่รูป นี่กันผีไม่ให้ออกมันยึดมันติดไอ้ว่ามันก็ติดรูปเขา ติดเสียงติดกลิ่นติดรสติดสัมผัสเขาติดธรรมอารมณ์เขา ติดสุขเขา ติดเวทนาที่เขาทำให้ใช่ไหมวะ ติดสัญญาจำได้ว่าเขาติดสังขารปรุงแต่งว่าเขา ติดวิญญาณที่ไปรู้ว่าเขาแล้วไปอย่างไปหมดเลยแปลว่าไอ้ยันที่มันกันไว้เนี่ยมันไม่ให้ออกจาก ร่องรอยที่ผีไม่มีอะไรเนี่ยแต่มันติดอะไรนะผีบ้ามันติดอะไรวิญญาณมันติดอะไร วิญญาณมันติดอะไรอ่ะ มันก็ติดตัวรู้มันนั่นแหละมันรู้อะไรมันก็รู้มันก็ถือรู้รู้เรารู้เรารู้รู้อะไรอ่ะ แล้วรู้แล้วเป็นจริงเปล่าเรารู้น่ะ แล้วความรู้นำเดินทางไปอย่าง ว่านี่เดินมานี่มีมีกี่รู้แล้วเนี่ยเดินเดินมารู้อะไรบ้างอ่ะ จากจากกุฏิมาถึงนี่จะเย็นรู้อะไรบ้างเจอหมาไหมเจอกุฏิไหมเจอนู่นพระนู่นนี่ไหมเจอไปทะเลไหมรู้อะไรบ้างอ่ะแล้วไปอย่างอ่ะ แปลว่าไอ้ตัวรู้มันไม่มีรอยแต่ว่าในโลกมันยังมีร่องรอยในการเดินไปเดินมาไปมาหาสู่กัน ยังมีรอยรักรอยอาลัยยังมีรอยเคารพรอยนับถือแต่มันมันมันจริงๆแล้วรอยจริงๆในใจมันคือรอยอาลัยอะอะไรอาวรณ์ หวงห่วงยึดถือและเป็นทุกข์ พอเห็นว่ามันว่างเปล่าเนาะรอยทั้งหลายไม่มีแต่มาติดสิ่งที่ไม่มีร่องรอยอะไรเลย ทำไมผู้รู้โง่อย่างนี้ มาเอาสิ่งที่มีมีว่าเป็นมี เอาทิฏฐิ มาถือเอาตัณหามายึดเอาอุปทานมาถือมายึดมายึด เอาทิฏฐิมาเพ่ง มาดู มารู้เอาทิฏฐิเรามารู้มาถือ เอาอุปทานมายึดเอาตัณหามาอยาก เอามานะถือตัวมาเฮ้ยเรามีเว้ยเราเป็นเว้ยเราเป็นแม่ชีเว้ยเราเป็นอาจารย์เว้ยคนนับถือเราเว้ย มันมันจะขึ้นปีกเลยตัวมันจะหนาขึ้นแล้วพอกให้หนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น มันพอกมันก็พอกในการหลอกตัวเองอะ หลอกเขาเอาเอายกย่องมายก เอาลาภมายก เอาคนที่รักมายกว่ามีเรามี มันก็พอกให้หนาขึ้น หนาขึ้นหนาขึ้นด้วยความว่างเปล่า ถ้าลอกคราบมาแล้วก็ไม่มีอะไรเลยมนุษย์ไม่มีอะไรจริงๆมันมาอะไรเพราะมันยึดถือว่าคงมีอะไรแหละ เหมือนเงินที่จำได้ตอนนี้จ้ะเหลือแต่ความจำว่าเรามีเงินเท่าไหร่มีบ้านเท่าไหร่มีรถเท่าไหร่ แต่ตัวจริงมันก็ไม่มี นี่แหละที่เขาจะเดินทางไปจากโลกนี้คือตัวเนี้ยที่เรานั่งหลับตาที่ไม่มีอะไรนี่แหละ เอ๊ะทำไมไม่มีอะไรคือมันสบายกว่ามีอะไรอ่ะก็นั่นดิ แล้วนั่งแล้วไม่มีอะไรหลับตามันไม่เห็นมีอะไรสักอย่าง แต่ทำไมมันไม่ยินดีในสิ่งที่ไม่มีอะไรมันไปหาอะไรอ่ะ จะเอาสมาธิจะนั่งให้ได้ความสงบจะเอาให้ได้จะเอาไปทำไมสงบสงบไม่ต้องเอามันฟุ้งซ่านก็ไม่ต้องเอามัน ขี้เกียจก็ไม่ต้องเอามันฉลาดไม่ต้องเอามันโง่ไม่ต้องเอามันเพราะมันอะไรอาวรณ์จะเอาให้ได้มันผิดเป็นตัณหา สงบก็ไม่เอา ดีก็ไม่เอาบุญก็ไม่เอาบาปมันไม่เอาไม่เอาไม่เอามันเลยไม่มีอะไรในอะไรอาวรณ์ ธรรมะของพระเจ้าคือมาถึงจุดที่ไม่มีร่องรอยอะไรอาวรณ์ จึงไม่มีภพไม่มีชาติที่จะไปติดอีก งั้นก็ติดอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนก็ติดตรงนั้นอยู่บ้านก็ติดบ้านอยู่ผัวก็ติดผัวอยู่เมียก็ติดเมียอยู่งานก็ติดงานอยู่เงินก็ติดเงินอยู่วัดก็ติดวัด อยู่ศาลาอยู่โบสถ์อยู่วิหารอยู่เจดีย์ก็ติดเจดีย์อยู่หน้าตาเกียรติก็ติดมันติดกันไปหมดเลยมันยิ่งกว่าอะไรอาวรณ์ยิ่งกว่าหนักมาจองข้างนอกไม่พอมาจองข้างในอีก มาจองข้างนอกบ้านไม่พอจองข้างนอกวัดไม่พอมาจองข้างในวัดอีกเอา ไปหมด เลยติดอะไรอาวรณ์อยู่นี่เอง ติดความว่างเปล่าจิตความไม่มี มันน่าสงสารไหม พวกเราถ้ามารู้อย่างนี้แล้วมาดูดิไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่น พูดดูว่าทำไมมาติดอะไรมายึดอะไรมาถืออะไร มาถือว่ามีไงไปยืนยันให้มีให้ได้แล้วมีไหน ไปยืนยันมันก็มีพอยืนยันเดี๋ยวก็เดินหนีไปจากที่ยืนยันแล้วไปยืนตรงไหนไปยันตรงไหนเดี๋ยวก็ย้ายขาไปจากที่ยืนยันนั่นแหละนั่งตรงนี้เดี๋ยวก็ลุกไปก็หายหมดแล้วตรงเนี้ย มาก็มายืนยันว่ามีแต่แล้วก็จากไปโดยไม่มีอะไร ให้ดูโดยไม่มีอะไรอาจารย์สอนเพื่อให้ไม่ให้มีอะไร มาเพื่อมาฝึกในการไม่มีอะไรในสิ่งที่ไม่มีอะไร ถ้าเห็นอย่างนี้จึงไม่อะไรอาวรณ์อะไร ให้อาจารย์ก็เพื่อไม่มีอะไรเจ้าให้ทานเพื่อไม่ต้องอะไรอาวรณ์ในของที่เจ้ารักเจ้าชอบ อาจารย์ก็จะต้องกินแบบไม่มีอะไรอาวรณ์ถ้าอะไรอาวรณ์ก็เหมือนอะไรขี้อะไร แล้วถ้าอะไรขี้อะไรทำไมอ่ะกินเข้าไปเพื่อเป็นขี้หมดอ่ะ เป็นพลังงานต้านทานโรคาพยาธิเสร็จแล้วมันก็ ไม่มีอะไร หรือจะเอาอะไรกับมันนะ ฮะจะเอาอะไรกับมันมันไม่มีอะไร พอไม่มีอะไรเลยไม่ต้องมีอะไรอาวรณ์ มันก็โล่งขึ้น เบาขึ้นว่างขึ้นมันไม่ใช่สงบ แต่มันสงบจากการยึดมั่นถือมั่น มันสงบจาก การไปถือว่าอะไรอาวรณ์เราของเรา เดินไปมันถึงมันเหมือนเหมือนตัวมันโปร่งๆหัวโปร่งๆกายโปร่งๆใจโปร่งๆสมองโปร่งๆโล่งๆในกระดูกมันยังโล่งเลยมันมองไปตรงไหนมันก็ไม่มีอะไร เพราะมันไม่เห็นว่าอะไรอะไรพอจะอะไร เพราะอะไรในสิ่งที่ไม่มีอาลัยนั่นเอง มันถึงหมดอาลัยผู้หมดอาลัย ผู้วางอาลัย จึงเป็นผู้ที่เป็นเข้าถึงแก่นศาสนาเพราะ ไร้อาลัยดังนี้ ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังภะลัง สาธุ อืม ผมฟังเลย